เล่นเหี้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยไร้สาระชิบหาย เล่น เขากำลัง inner กันเลย
กูเลยจะสู้กันไง
ไอ้บ้าเอ้ยมึงไม่เคยดูไง
ไปไหนน่ะ
เรื่องอะไรวะ
อันนี้ไก่ไม่หมด
ไก่ไม่ออกไก่ไม่ออกแม่งมันยัดเข้าไปเลยกรรมการ
เออ
มันอร่อยมากเลยอะ สวัสดีครับพวกเราละเมอนะครับวันนี้อยู่กับพวกละเมอนะครับละเมอ
สวัสดีครับ ฮิว EP
2โอเควันนี้เราได้คอมเมนต์จากน้องครับจาก EP แรกเลย
ทอยสกูชี่ช็อปนะครับผมอยากให้พวกพี่ละเมอนะครับทำมาม่าชีสเยิ้มอักค่ะและอีกหนึ่งคนนะครับ
อีกคนหนึ่งคนคือ
ไก่ทอดแป๊บซี่ครับจากน้องเชลสโลไลท์ครับผม
นี่
สองคนเองเหรอกี่คน
นี่ สองคนใช่ไหมมึงมายืนทำ
มึงจะไม่พูดอะไรอีกเหรอ
ฮะ
โอ้โห
รอกินอยู่เรากินอยู่เรากินอยู่
กินอยู่
กูเป็นกรรมการ
อ๋อโอเค
กรรมการเลยนะมึง
กูเป็นกรรมการผู้สูงส่ง
ขอโทษครับ
เฮ้ยกรรมการต้องเข้าทีหลังยังไม่ถึงคิว
เอา
มายืนทำไมออกไป
มึงจะรีบจาก2คอมเมนต์ใช่ไหมครับที่มีคำว่ามีครกต้มไก่แล้วก็มีมาม่าต้มชีส
ครับผม
นั่นแหละ เราจะเอา2คอมเมนต์เนี้ยแล้วไปรวมกัน
รวมกันเลย
ใช่เอาปลามิกแบตอันนี้ว่ากินได้ไหม
ก็ลองดูอีกทีแล้วกันมึงพร้อมมั้ยเนี่ย
พร้อมเนี่ยแต่ว่ามึงยังไม่พร้อมนะ
แป๊บหนึ่งรอก่อนกูมีชุดมา
มึงร้อนอีกแล้วเหรออันนี้มึงชุดมึงเหรอเนี่ย
ชุดกูเองเลยแก
เฮ้ย น่ารักน่ารักวัตถุดิบของเรานะวัตถุดิบของเราเจ้า
บ้า วัตถุดิบ
วัตถุ
ดิบมึงพูดช้าๆดิ ถุดิบ
ดิบ
ของเราวันนี้น้ำอัด
ลมชีสสิ่งที่สำคัญครับไก่เอาไว้ต้มโค้ก
มาม่า
กึ่งสำเร็จรูปผัก
และก็ไข่
ไข่คอแลต
แครอทครับผม
ถูกแล้ว เอาอะไรนะ
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมน่ะ
ครับผม
ที่เราเตรียมมาไว้อะเทลงไปเลย
เยี่ย
เฮียยังเดือดอ่ะ
เฮ้ย
สาด
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันจะอร่อยวะ
ไปลองดูกูว่าแม่งน่าแดกแทนน้ำมันไปเลยฮะเฮ้ยแบ่งบ้างดิ
นึกว่าจะห้ามไม่ใช่
ต่อไปอย่างไรต่อครับผม
ครับเรารอให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วจะเอาไก่ลงไปครับ
มึงขาดเตาหลิวนี่มึงไม่มีเตาหลิวมึงทำไงเดี๋ยวกูมา
อ้าว หาตะหลิวให้หน่อยหาตะหลิวไม่ได้เลยเนี่ยไม่งั้นทำกับข้าวไม่ได้เลย
แป๊บนึง อ่ะ
โอ้ยมึงจะใหญ่ไปไหนนะตะหลิวมึงอะ
ลอง
อะไรก่อนอะไรใส่ต่อ อะไรใส่ต่อ
เราจะเอาไก่
เอาไก่ลงกระทะนะฮะ
ต้องค่อยๆลงนะครับไม่งั้นมันจะกระเด็นมากชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวพอทีละชิ้นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระเด็น
1 2 3เพราะความหวานของโค้กมันละมุนอยู่ในนี้แล้วไง
รอ จริง
แล้วมันจะไปซึมเข้าไปในเนื้อไก่
อันนี้สาระไปแหละ
กูพูดจริงๆ
ก่อนที่เราจะรอไก่มันสุกใช่ไหมเรามาทำอีกเมนูหนึ่งเป็นมาม่าชีสแล้วก็
เพื่อจะเอาไป mix กัน
เราหั่นแล้ว
หั่นครับผม
หั่น ตอนนี้เราก็ได้แครอทที่เราหั่นไว้แล้วเรียบร้อยครับไก่กำลังจะสุกเรียบร้อยแล้วผ่านไป5 นาทีเรียบร้อยครับ แกะชีสให้หมดเลยครับ
ไหนลองชิมให้ดูรสชาติเป็นไง
ผมคอครับผม
เอาทำไมทอมเป็นเจอรี่ทำไมเจอรี่มันยังชอบกินชีสเลย
กูไม่ใช่หนู แต่เลือก
เอาแล้วที่ใส่หูคืออะไรอ่ะหูเนี่ยหนูเนี่ย
มึงต้องถามกรรมการที่เอามาให้กูเอาอะไรให้กูใส่ถามจริง
มันเลี่ยนว่ะแม่งเลี่ยนในปาก
แต่บอกเลยว่ามันละลายจริงๆในปากนี่แทบไม่ได้เคี้ยวเลยก็ละลายแล้ว
ไข่มันไก่มันจะออกมาครับเราก็จะกลับเป็นก้อนใช่ไหมเราจะเอามันออกมาก่อนเพื่อไม่ให้มันไก่มันจะดำเราจะเอาไก่ออกจากกระทะ
เอาออก ถูกต้อง
หรือว่าเราไม่ได้ใส่
กินเฮ้ยเหมือนไก่พวกไก่พะโล้อ่ะ
มึงล้างยังไก่เนี่ย
ยังไม่ล้างไก่ไหม
เออว่ะ
ล้างแล้วล้างแล้วอ๋อล้างแล้ว
มึงล้างยัง ไอเอกเลยไอเอก
นี่ครับอันนี้คือไก่ที่เราเตรียมเอาไว้ครับ ครับผมแล้วเมนูต่อไปครับคุณโยครับผม
มาม่าครับผม
ชีสเป็นวัตถุดิบหลักของเราเลยจะ
ที่จะทำให้มันยืด
ถูกต้องครับผม
เหมือนพิซซ่าป่ะ
ดุย
คล้ายๆเหมือนพิซซ่าเลย
ครับผม
และนี่ครับตกแต่งด้วย
แครอทครับผมมา
นะครับแล้วต้องเก็บ
หม้อปรุงวาง
เราจะใส่น้ำลงไปครับผม ต้มเพื่อให้มาม่ามันสุกเฉยๆครับอุ้ยเหี้ยร้อนเฮ้ยได้
ใช้วิธีนี้เลยเหรอวะ
ใช่ครับ
อันนี้สุกยังครับเชฟได้แล้ว
วันนี้วันอาทิตย์แล้วครับผม
กูหมายถึงเส้นมาม่า
มันน่าจะแล้วครับ
นั้นใช้อะไรมาคนเนี่ย
อันนี้คือตะหลิว
ตอหลิวตอหลิวตอหลิว
แล้วตอนนี้ครับก็ถึง
ขั้นตอนของการผัด
มาม่า
มา
อุปกรณ์วัตถุดิบครับน้ำมันพืชน้ำมันหอย
ซีอิ๊วขาว
แล้วก็น้ำตาล ไม่ต้องใส่เยอะใส่หน่อยเดียวพอมันโดนเส้นเรามันจะ
มันอมน้ำมันนะฮะ
ใช่มันเอาน้ำมันแล้วมันจะไม่อร่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยกล้องใส่ดิ
น้ำมันหอยครับผมใส่ไปครับผมไม่ต้องเยอะมากครับผมพอแล้วครับ
มา โอเคประมาณนี้นะ
เฮ้ยแต่คนจริงผมต้องใส่ผักก่อนนะ
ผักก่อนก็ไปซะผม
คนมัวเลย
เอาผักฮะ
ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยครับ พอ มันจะเค็มครับ เกลียดตะหลิวมึงมากเลยนะ
ไปกันต่อ
มันใช้ไม่ได้แล้วครับคุณครับผมว่ามันเอาไว้แคะฟันคุณได้นะครับ นี่ดีกว่าครับดูว่า
โอเค
ตะหลิวคู่ใจฮะ
ธรรมะแมน คู่ใจผมเลยนี่
โอ้น่ากินมากเจ้าหอมโชยครับผม
คุณโยครับผมเอาไข่มาเลยครับผม
ครับผม จัดไปครับ
จัดไข่มาเลยครับ
จัดไปครับผม ไงเป็นไง
ไข่ใส่กระทะครับมึงไปเอาไข่มาใหม่
ปิด อ่ะครับนี่ครับกรรมการครับผม
ผมรู้สึกว่ามันไหม้นะครับ
แล้วก็ใส่ลงไป
โอ้ย
ชีสมานะครับชีสมา
ครับผม
โอ้โหใช้ตักเลย
ลองยืดทีนะฮะเชฟนี่ฮะ
นะ เปิดหน้าต่างได้ไหมครับคุณ
ควันขโมงครับ
นี่บอกว่าเราทำตอนคืนจริงๆนะครับ
ตี 2แล้วตอนนี้
ละเมอหิว
ละเมอหิว
นี่ไฮไลท์เลยครับผมไก่ต้มโคลกครับผม
ครับผม ประดับกันไป
ใช่ครับผมคุณโย อันนี้น้ำไก่ที่คัดมาครับลา
ลา
โอ้มีแตะโคก
ดครับ
เดี๋ยวกูตั้งหลักให้ครับผม และนี่ก็คือเมนูมาม่าไก่ต้มโค้ก
มาม่าไก่ต้มโค ครับและนี่ก็คือเมนูของเราครับผม
มาม่าชีสไก่ต้มโค้กครับผม
ครับผมขอเชิญคณะกรรมการครับ อ้าว
เอาไอ้เหี้ยมึงให้ควยกูเหรอไอ้สัตว์ฮะมึงให้ควยกูเหรอฮะผมพร้อมแล้วครับ
ครับผมเชิญคณะกรรมการครับ Enjoy ดูจากผักแล้วนะครับผักมีความเขียวครับ
ได้อยู่หวานหวาน
เดี๋ยวผิดที่ปะเนี่ยมาม่าเนี่ยมันเหมือนพิซซ่าใช่ไหม
ใช่มันมีชีสครับ
ดูมันมีความยืดละมุนดู
เอายืดชีสให้ดูครับ
โอ้
ไม่มีความชีสไม่มีความยืดกูว่ามันเป็นก้อนวะ
ไม่มีความยืดเลย
เขาเรียกว่าชีสเนี่ยมันเข้าไปในเส้นอย่างเต็มตัว
เดี๋ยวขอชิมไก่ก่อน
ผมว่าผมตักให้ดีกว่าคุณเอกแม่งไม่ได้ทันใจกูเลย
ใช่ได้ ก็อย่างนั้น
โอ้
ขอแครอทหน่อยครับ
โอเคดิ
เต็มคำ
มึงให้กูแดกอย่างนี้เลยครับเชฟกล้อง
อ้าวโอ้ใส่ไปไม่หมดว่ะเฮ้ย
ไก่ไม่ออกไก่ไม่ออกแม่งต้องยัดเข้าไปเลยครับกรรมการเอากินให้หมดครับ
โอ้โหเอก เอาให้หมดดิเพื่อน
กินให้หมดครับ
โอเคว่า
มันติดคอแล้วครับคุณเอกให้น้ำให้น้ำ
ฮะ
หมดสภาพเลยกรรมการ
พูด
มันกินได้จริงนะเว้ย
เฮ้ยอร่อยเหรอ
ไก่เว้ยไก่
ไก่อร่อยเหรอประมาณไหน
เฮียไม่มีรสชาติเลย
เฮ้ยได้ไก่ติด
แต่มาม่ามันมีชีสเว้ย
มันเลยอร่อย
มันมีความเค็มของชีสอะแล้วผสมกับเครื่องปรุงมาม่าลงตัวผ่านครับผม
โอเค
แต่ไก่มึงไปปรับปรุงมาใหม่นะ
มันมีรสชาติโค้กไหม
มันหวานนะ
มันหวานโค้ก
มันหวานว่ามันต้องใส่อะไรแต่มันหวานนะนั่นแล้วไก่ครับผมคะแนนของเราครับ
7 เต็ม 10เลย
ถือว่าโอเคอยู่
ติดตรงไก่แม่งจืดไปนิดนึงน้องๆลองไปทำกันได้นะครับลองไปทำกินกันได้
อาจจะไม่เป็นก้อนแบบนี้อันนี้อาจจะแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าใส่ชีสเยอะไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อันนี้ไม่เป็นก้อนอย่างนี้
ที่เลอๆกันนี่เป็นเพราะไก่ต้มโค้กใช่ไหมครับ
โค้กเนี่ยครับ
โค้กเนี่ยแหละไงก็ขอฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ
อ๋อ
กินพร้อมไก่
เพิ่มไม่ได้ไป
เพิ่มอรรถรสในการกิน รสชาติเป็นไง
มันเลอะมากเลยครับคุณผู้ชมมันอร่อยมากเลยอะ
ต้องกันเลยแดกเลยอะ
มันก็แดก
แดกแดกแดกอ้าปาก
เอามาเป็นก้อนอ่ะเอาไปเอาโค้กตามไป
โค้กตามไป
เมื่อกูยันนี่อยากโค้กไงอ่ะโค้กมันตีไงใช่ไหม
จะอ้วกอ่ะจะอ้วกจะอ้วกเป็นไรเปล่าอ้วกก่อน
กูอ้วกไปแล้ว
อะไรนะ
มาม่าแบบได้รสชีสเว้ยแต่ไก่อะ โคตรคาวเลย
อย่าลืม
คอมเมนต์เลยเมนูแปลกๆเมนูหรือว่าจะดีๆแปลกๆอะไรยังไงคอมเมนต์ได้หมดใช่ไหม มากัน